สวัสดีค่ะ โดยภาพรวมวันนี้นะคะฝนเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ค่ะ โดยจะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางแห่งนะคะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกและภาคใต้ ด้านฝั่งอันดามันนะคะสำหรับสาเหตุหลักๆนั้นก็คือร่องมรสุมหรือว่าแนวของเมฆฝนซึ่งพัดผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบน แล้วก็ที่บริเวณประเทศลาวตอนบนนะคะเข้าไปหาหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่ากลุ่มเมฆฝนซึ่งอยู่ในบริเวณอ่าวตังเกียค่ะในขณะที่กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยช่วงนี้ก็ยังคงมีกำลังแรงอยู่นะคะ ขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ซึ่งมีฝนตกหนักให้ระมัดระวังอันตรายกันไปด้วยค่ะ ในส่วนของคลื่นลมในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนนะคะ ระยะนี้ทะเลก็มีคลื่นลมแรงขึ้นด้วยเช่นกัน โดยทางด้านฝั่งอันดามันนี้จะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะคะ ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนบนนั้นคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือทั้งในทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะ โดยเฉพาะเรือเล็กทางด้านฝั่งอันดามันนี้ควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้ค่ะโดยเฉพาะในช่วงตั้งแต่วันศุกร์นี้ไปจนถึงวันจันทร์นะคะ กลุ่มเมฆฝนในบริเวณทะเลจีนใต้นี้ก็จะทวีกำลังแรงขึ้นนะคะ จะเคลื่อนเข้าไปปกคลุมที่บริเวณอ่าวตังเกีย ในขณะที่กลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่ในบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนนี้นะคะ ก็มีแนวโน้มว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น ซึ่งก็จะส่งผลให้กระแสลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นี้ จะยังคงมีกำลังแรงไปจนถึงวันเสาร์นี้นะคะ ชาวเรือในทะเลอันดามันควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังโดยเฉพาะเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะกลับมาดูภาพรวมของสภาพอากาศคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้กันต่อนะคะ บริเวณที่มีฝนมากที่สุดจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะ จะมีฝนตกหนัก 70% ของพื้นที่ค่ะ รองลงมาคือบริเวณภาคตะวันออกภาคใต้ด้านฝั่งอันดามัน มีฝนตกหนัก 60% ของพื้นที่ ปิดท้ายก็คือบริเวณภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลและภาคใต้ด้านฝั่งอ่าวไทย จะมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ค่ะสำหรับบริเวณพื้นที่ภาคเหนือช่วงนี้มีฝนตกหนักที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากกำแพงเพชรลำปางเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิระหว่าง 24-34 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงนี้มีฝนตกหนักที่บริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์อุดรธานีหนองบัวลำพูขอนแก่นชัยภูมิและที่มหาสารคามนะคะอุณหภูมิระหว่าง 23-32 องศาเซลเซียสค่ะต่อกันที่ภาคกลางช่วงนี้มีฝนฟ้าคะนองบริเวณจังหวัดอุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีพระนครศรีอยุธยานครปฐมกาญจนบุรีราชบุรีรวมทั้งที่บริเวณกรุงเทพและปริมณฑลอุณหภูมิเฉลี่ยของภาคกลางนะคะจะอยู่ที่ระหว่าง 23-36 องศาเซลเซียสค่ะส่วนที่บริเวณกรุงเทพปริมณฑลนะคะจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง 25-36 องศาเซลเซียสค่ะ ต่อกันที่ภาคตะวันออกระยะนี้มีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ครอบคลุมครบทั่วทุกจังหวัดนะคะ อุณหภูมิระหว่าง 23-34 องศาเซลเซียสค่ะ ช่วงนี้ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ปิดท้ายภาคใต้ระยะนี้ยังมีฝนฟ้าคะนองที่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และมีฝนตกหนักทางด้านฝั่งอันดามันที่จังหวัดระนอง พังงา และกระบี่ค่ะ อุณหภูมิเฉลี่ยของภาคใต้จะอยู่ที่ระหว่าง 22-35 องศาเซลเซียสนะคะ ด้านฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นมาคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะคะ แล้วก็ตั้งแต่จังหวัดตรังลงมาขออภัยค่ะ แล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนล่างนะคะ จะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งออกไปคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ข้ามไปดูทางด้านฝั่งอันดามันนะคะ ช่วงนี้คลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2 เมตร และในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้ทะเลมีคลื่นลมแรงนะคะ การเลือกเรือที่จะใช้ออกทะเลก็ควรมีขนาดความยาวที่มากเกินกว่า 3 เท่าของขนาดความสูงของคลื่น หรือว่าขนาดของเรือจะต้องมากกว่าความสูงของคลื่นคูณด้วย 3 นะคะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ